เคยสงสัยไหมว่า จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลอาจซุกซ่อนความลับบางอย่างที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อน ความลับที่อาจเปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อชีวิตและจักรวาลไปตลอดกาล วันนี้เราจะไปสำรวจรหัสลับจากดาวเคราะห์ลับ ลองจินตนาการถึงดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์อันไกลโพ้น ดาวเคราะห์ที่ไม่ปรากฏในแผนที่ดาวใด ดาวเคราะห์ที่ซ่อนตัวอยู่หลังกลุ่มฝุ่นและก๊าซหนาทึบ จนกระทั่งเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเราสามารถเจาะทะลุเข้าไปได้ และสิ่งที่รออยู่คือสัญญาณประหลาด สัญญาณที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ สัญญาณที่เหมือนกับภาษาบางอย่าง แต่ภาษาอะไรล่ะ นั่นคือคำถามที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างพยายามไขปริศนาอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน บางคนเชื่อว่าเป็นรหัสทางคณิตศาสตร์ขั้นสูงที่ซับซ้อนเกินกว่าสมองมนุษย์จะเข้าใจได้ทั้งหมด บางคนคิดว่ามันคือเพลง บทเพลงแห่งดวงดาวที่บอกเล่าเรื่องราวการกำเนิดและการดับสูญของอารยธรรมโบราณ แล้วมันเป็นไปได้จริงหรือที่จะมีอารยธรรมอื่นนอกเหนือจากเรา ดรเอมอน นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชื่อดังให้ความเห็นว่า ความเป็นไปได้นั้นเปิดกว้างเสมอ จักรวาลมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ การจำกัดความคิดว่าเราคือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล อาจเป็นการมองโลกที่คับแคบเกินไป แต่ถึงแม้ว่าเราจะถอดรหัสได้สำเร็จ คำถามที่สำคัญกว่าคือ เราจะทำอย่างไรกับข้อมูลนั้น เราจะเปิดเผยมันต่อสาธารณชนหรือไม่ หรือเราจะเก็บมันไว้เป็นความลับสุดยอดเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้น นี่คือไดเลมม่าที่นักวิทยาศาสตร์และรัฐบาลทั่วโลกกำลังเผชิญหน้าอยู่ สมมุติว่าเราถอดรหัสได้ และมันบอกว่าระวังอย่าเข้ามาใกล้ เราจะทำยังไง ดรเอมอนตั้งคำถาม เราจะเสี่ยงเข้าไปไหม หรือเราจะฟังคำเตือน การค้นพบรหัสลับจากดาวเคราะห์ลับ อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ มันอาจนำมาซึ่งความรู้ใหม่ เทคโนโลยีใหม่ หรือแม้แต่ภัยคุกคามใหม่ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อจักรวาล และตัวเราเองไปตลอดกาล รหัสลับนี้อาจไม่ใช่แค่ข้อความจากดาวเคราะห์ดวงอื่น แต่มันอาจเป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเราเอง